ครับ วันนี้เรามาติวสอบกันนะครับ ข้อสอบทั้งหมด 24 ข้อนะครับ เป็นข้อกาหมดเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาข้อแรกเลย อันนี้ครูติวเป็นแนวข้อสอบนะครับ เป็นคล้ายๆข้อสอบของเรา ดังนั้นเราต้องไปคิดเองด้วยนะครับ เราต้องไปคิดเองว่าถ้าเจอในสถานการณ์จริงเราจะยังทำได้ไหม ข้อที่ 1 นะ 2x ยกกำลัง 2 ลบ 4x อันนี้เป็นการแยกตัวประกอบ วิธีการดูเราสามารถเช็คจากช้อยได้ว่าข้อไหนเป็นตัวประกอบของพหุนามของเรา เช็คยังไงจากช้อยนะครับ ก็ดู มันเป็นการดึงตัวร่วม เราก็ลองเอาตัวข้างหน้าเนี่ยกระจายเข้าไปกลับเข้าไป ว่าหน้าตามันจะกลับไปเหมือนเดิมข้างบนไหม อย่างนี้ก็ลองเอา 2x กำลัง 2 กระจายเข้าไปคูณกับ 1 ได้ 2x กำลัง 2 ลบ 2x กำลัง 2 คูณ x ได้ 2x กำลัง 3 เหมือนไหมครับข้างบน ลองดูช้อยอีกช้อยหนึ่ง 2x กำลัง 2 กระจายเข้าไปคูณ x ได้ 2x กำลัง 2 ลบ 2x คูณ 2 เป็น 4x ดังนั้นเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเราควรตอบช้อยไหนเนาะ ถูกต้องไหม นี่ ง่ายๆเลยเช็คจากช้อยได้เลย ข้อต่อไปข้อไหนเป็นตัวประกอบของพหุนามของเรา เช็คจากช้อยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น 2 วงเล็บแบบนี้หลักการทำก็คือ พจน์หน้าคูณพจน์หน้ามันจะได้พจน์หน้า พจน์หลังคูณพจน์หลังมันก็จะได้พจน์หลัง ส่วนพจน์กลางจะเกิดจากใกล้คูณใกล้ นี่ใกล้คูณใกล้ได้ 8y บวกกับไกลคูณไกล 1y บวกกันเป็น 9y นี่ตรงกับพจน์กลาง ดังนั้นเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเราควรตอบช้อยไหน ช้อยที่ 2 มันคูณกันได้เท่าไหร่ หน้าคูณหน้าได้ y กำลัง 2 หลังคูณหลังได้ 8 เป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก ใกล้คูณใกล้ลบ 8y ไกลคูณไกลลบ 1y บวกกันเป็นลบ 9y ซึ่งมันตรงกับของเราไหมครับ ไม่ตรงดังนั้นก็เลยเป็นช้อยที่ 1 แล้วกันนะ แค่นี้เลย เช็คจากช้อยได้เลยการแยกตัวประกอบ ข้อนี้เราก็ลองเช็คดูเราจะเอาช้อยไหน ลองดูช้อยท้ายดีกว่า ใกล้คูณใกล้ x กำลังสอง ไกลคูณไกล ไม่ใช่ หน้าคูณหน้า x กำลังสอง หลังคูณหลัง 4 3 เป็น ลบคูณลบเป็นบวก 12เช็คพจน์กลาง ใกล้คูณใกล้ลบ 4x ไกลคูณไกลลบ 3x บวกกันลบ 7x นี่เห็นไหม มันก็จะได้ตรงกับพหุนามของเราดังนั้น อันนี้แหละเป็นตัวประกอบของพหุนามของเรา เพราะพอกระจายเข้าไปปุ๊บ หน้าคูณหน้าได้เหมือนกัน x กำลังสอง หลังคูณหลังคูณกันได้ 12 เหมือนกัน พจน์กลางใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้ลบ 7x
Stop stop stop.
ลองดูอันนี้ อันนี้เขาถามเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ นักเรียนจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม กำลังสองสมบูรณ์มีสองสูตร สูตรลบกับสูตรบวก นี่กำลังสองสมบูรณ์ก็คือมีนะครับพจน์หน้ากับพจน์หลังบวกกันหรือลบกันแล้วทั้งหมดยกกำลังสอง สูตรของมันก็จะได้เป็นในรูปหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง สูตรลบก็หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองพหุนามของเราถ้าเป็นกำลังสองสมบูรณ์มันต้องอยู่ในรูปสองรูปนี้ถูกต้องไหมนะครับ ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่า a กำลังสองบวก ma บวก4เป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วอยากรู้ว่าค่า m มีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นไอ้ตรง m เนี่ยตำแหน่งของตรง m มันต้องเป็นตำแหน่งของ2หน้าหลังใช่ไหมนั้นเราก็ต้องดูว่าเราดูออกไหมว่าหน้าคืออะไรหลังคืออะไร เราก็จะรู้ว่าตรงกลางควรเป็นเลขอะไร จากอันนี้ให้ดูปุ๊บ นี่คือตำแหน่งหน้ากำลังสอง ตรงนี้คือตำแหน่งหลังกำลังสอง เปลี่ยน4เป็น2กำลังสอง เราก็จะรู้ว่าหน้าเฉยๆคือ a แล้วหลังเฉยๆคือ2ดังนั้นตรงกลางเนี่ยมันจะต้องมี2หน้าหลัง a มีแล้วคือหน้า ดังนั้น m มันต้องเป็นเลข2กับลอลิงหลัง ในเมื่อหลังคือ2ดังนั้น2คูณ2ต้องเป็น4 m ต้องมีค่าเป็น4 จบแค่นี้เลย กำลังสองสมบูรณ์ ในเมื่อมีกำลังสองสมบูรณ์แล้ว อันต่อไปก็คือผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองที่ครูสอนไปแล้วคือ มันเกิดจากตัวหนึ่งยกกำลังสองกับอีกตัวหนึ่งยกกำลังสองลบกัน เลยเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะครับ มันเกิดจากการลบกันเลยเรียกว่าเป็นผลต่าง อันนี้เราก็มาดู ผลต่างกำลังสองสูตรของมันจะคือ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เครื่องหมายต่างกันสองวงเล็บแบบนี้ ถ้าเจออันไหนเราวงเลยนั่นแหละคือผลต่างกำลังสอง ถ้ามันเป็นเครื่องหมายต่างกันสองวงเล็บหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันแค่เครื่องหมายข้างตรงกลางเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้ถ้าเป็นผลต่างกำลังสองมันก็จะเป็น y กำลังสองลบกับ 9 กำลังสอง ดังนั้นหน้าของมันก็คือ y ตำแหน่งหน้าว่า ฮะ เอาไว้นั่นก่อน หลังคือ 9 ดังนั้นควรตอบช้อยไหนล่ะ มันก็จะได้ หน้าลบหลัง หน้าลบ 9 คูณกับหน้าบวกหลัง y บวก 9 ช้อยนี้แน่นอน เสร็จนะครับ ต่อไปแผนภาพต้นใบ ยังจำได้ไหมแผนภาพต้นใบ ส่วนต้นคือหลักสิบ ใบเนี่ยเราตัดหลักหน่วยเป็นใบหมดเลยนะครับ หนึ่งเลขแทนหนึ่งข้อมูล ถูกต้องไหม หนึ่งเลขแทนหนึ่งข้อมูลนะครับ เลข 9 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 29 อ่านต้นแล้วมาใบเนาะ เลข 5 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 55 ถูกต้องไหม ยังไม่ลืมนะ ทีนี้ครูถามคำถามได้เยอะมาก คำถามแรกที่จะถาม พิสัยคือเท่าไหร่ ท่องร้องเพลงได้ไหมที่ครูสอนไป พิสัยหายังไงค่ามากสุดลบน้อยสุด พิสัยหายังไงค่ามากสุดลบน้อยสุด มากสุดคือ 55 ลบน้อยสุดคือ 10 ดังนั้นพิสัยคือ 45 จบ คำถามต่อไป จำนวนข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ ครูบอกไปแล้ว เลขหนึ่งเลข ใบหนึ่งใบแทนหนึ่งข้อมูล นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ใบก็ 12 ข้อมูล เสร็จ คำถามต่อไป ข้อมูลที่ไม่น้อยกว่า 30 มีกี่ข้อมูล ไม่น้อยกว่า 30 ตีความหมายให้ดี ไม่น้อยกว่า 30 ดังนั้นเลข 30 เนี่ย มันน้อยกว่า 30 ไหม 30 ไม่ได้น้อยกว่า 30 ใช่ไหม 30 เท่ากับ 30 ดังนั้นเอาด้วยนะ เลขที่ไม่น้อยกว่า 30 ก็คือเริ่มตั้งแต่ 30 เป็นต้นไป 30 31 48 4 55 54 นะครับ ดังนั้นข้อมูลที่ไม่น้อยกว่า 30 มีกี่ข้อมูล มี 6 ข้อมูล เขาถามว่าข้อมูลที่ไม่น้อยกว่า 30 ต้องเอา 30 ด้วย เพราะว่าเลข 30 มันไม่ได้น้อยกว่า 30 เลข 30 มันเท่ากับ 30 พอดีเป๊ะ ดังนั้นเอาด้วยนะครับ แต่ 29 เนี่ยน้อยกว่า 30 ละ ใช่ไหม อันเนี้ยจำนวนข้อมูลที่มากกว่า 30 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่า 30 อันนี้ต้องตีความใหม่ ข้อมูลที่มากกว่า 30 มีกี่ข้อมูล 30 นี่คือมากกว่า 30 ไหม 30 ไม่มากกว่า 30 เนาะ 30 มันเท่ากับ 30 ดังนั้น ข้อมูลที่มากกว่า 30 ก็ต้องเป็น 31 เป็นต้นไป ข้อมูลที่มากกว่า 30 มี 4 ข้อมูล คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ การคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือ เราต้องเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเอาค่าเต็มเทียบเป็น 100% ก่อน จำนวนเต็มเท่าไหร่ ข้อมูลของเรามี 12 ข้อมูล ให้เราคิดว่า 12 ข้อมูลเนี่ยทั้งหมดคือ 100% แล้วเราอยากรู้ว่า 4 ข้อมูล คือกี่เปอร์เซ็นต์ หลักการทำก็คือ ตบอันแรกไปเป็นตัวส่วน แล้วก็ที่เหลือคูณกัน 100 คูณ 4 จะได้ 400 ส่วน 12 หารให้เรียบร้อย 12 อะไรใกล้เคียง 40 ที่สุด 12 3 36 ใช่ไหม ลบ 36 ลบ 40 เหลือ ทด 4 แล้วก็ 12 3 36 ต่อ มันก็จะได้ 3.33 ไปเรื่อยๆ ก็สรุปว่า ข้อมูลที่มากกว่า 30 คิดเป็น 33.33% ประมาณนี้ ถามได้เยอะมากเลยนะ ต่อไปข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงคุณภาพ แยกให้ออกนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่เกิดจากการวัดหรือการนับ สามารถนำมาคำนวณบวกลบคูณหารได้ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นข้อมูลที่เป็นนามธรรม พวกความรู้สึก อย่างคะแนนสอบวิชาภาษาไทยก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ความรู้สึกเสียใจอันนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เงินที่นักเรียน2/3เอามาโรงเรียน ข้อมูลเชิงปริมาณ ความรักคุณภาพ เลขบัตรประชาชนเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เพราะว่าเป็นชุดตัวเลขเนาะ เลขทะเบียนรถคุณภาพนะประมาณนี้แผนภาพจุดจำได้ไหม ข้อมูลไหนมีค่ามากที่สุด มีจำนวนมากที่สุดก็ตอบ 35 ใช่ไหม ถ้าอยากรู้ว่าจำนวนทั้งหมดข้อมูลของเรามีกี่จำนวนก็นับจุดไป มีกี่จุดก็นั่นแหละนะครับ ฮิสโตแกรมนะดูจากแท่งได้เลย ถ้าถามว่าฮิสโตแกรมนี้มีจำนวนข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนนับจากแท่งเลย แท่งที่หนึ่ง แท่งที่หนึ่งมีกี่เท่าไหร่ 3 แท่งที่2 6 แท่งต่อไปอันนี้ 7 ข้อมูลนะครับ เนี่ยเราก็ต้องเอาบวกกันหมดเลย นั่นจะได้จำนวนทั้งหมดมาเนาะฐานนิยมนะครับ ฐานนิยมคือข้อมูลที่พบซ้ำมากที่สุดนะครับ ฐานนิยมมีได้ค่าเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเสมอก็แปลว่าไม่มีฐานนิยม มัธยฐานเป็นข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางพอดีเลย ต้องเกิดจากการเรียงข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าไม่เรียงข้อมูลเนี่ย ก็จะไม่ได้มัธยฐานที่เป็นจริงนะ ต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมาก ถ้าตรงกลางมีมัธยฐานเป็นคู่ ให้เราเอาคู่ตรงกลางบวกการหาร2นะครับ จะได้มัธยฐานตัวจริง นี่ สูตรการหาค่าเฉลี่ยนะครับ เกิดจากผลรวมข้อมูลส่วนด้วยจำนวนข้อมูลนะ ถ้ารู้ 2 อย่างเราจะหาอย่างที่ 3 ได้ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ นักเรียน2/3มีเงิน 5 บาท 10 บาท 8 บาทนะครับ ตามจำนวนนี้ ถามว่านักเรียนมีเงินเฉลี่ยกี่บาท ก็คือหาค่าเฉลี่ยนั่นแหละ หลักการก็คือหาค่าเฉลี่ยผลรวมส่วนจำนวนใช่ไหม ก็ผลรวมก็เกิดจากข้อมูลทั้งหมดรวมกัน จำนวนก็คือจำนวนข้อมูลเป็นตัวหารอยู่ข้างล่าง อย่างอันนี้ตัวอย่างนี้เราก็บวกข้างบนได้ 60 ส่วนจำนวนข้อมูล 10 ตอบว่าค่าเฉลี่ยคือนักเรียน2/3เอาเงินมาโรงเรียน 6 บาท ค่าเฉลี่ย ตัวอย่างนี้ อายุคนที่มาเที่ยวนะครับเป็นดังนี้ เขาบอกค่าเฉลี่ยอายุคือ 5 จงหาค่า y นะครับ ก็คือเราก็แทนค่าลงไปในสูตรเนาะ เรารู้ค่าเฉลี่ยแล้ว อันนี้รู้ค่าเฉลี่ยแล้วแทนไปเลข 5 ไปที่ค่าเฉลี่ย ผลรวมข้อมูลก็คือเอาทั้งหมดบวกกัน ส่วนจำนวนก็คือมี 8 ข้อมูลก็ใส่ 8 ลงไปนะครับ แทนค่าลงไปอันไหนรวมได้รวมนะ แก้สมการหาค่า y สรุปค่า y คือ 5 นี่เราแก้สมการเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ